สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ พาพี่น้องไปเลาะตลาดบึงหัวนาแม่นบ่ <laughs> บ่ผิดบ่ถูก
ยิ้ม ยิ้มรับทุกปัญหา
ยิ้มไว้ก่อน
ยิ้มไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เผื่อทุกอย่างมันสิดีขึ้น ยิ้มรับทุกปัญหา ไป จะแม่นพากันมาไปจังลงทีบลงแดนมาสิได้แหละ
บ่ได้ไกลดอกจากบ้านเฮานะ
เนาะ
บ่ได้ไกล
ประมาณ 40-50 หลักนี่บ่จักหรือจังใดบ่
โอ้ย เวอร์ละล่อน
เนาะ แม่นมันสิฮอดท่าแขกแล้วบ่นี่ ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตลาดของป่าบึงหัวนา
เขียดเด้อ เขียดเด้อ เขียดตาคำ เขียดนา
ห่วย ไล่ขึ้นหลายแท้เขียดนี่ เฮาไปหามาคืออึดแท้ ฮะ คุแนวใดอันนี้แม่เฒ่า
เขียดขาคำ เขียดนา
เขียดขาคำพี่น้องเอ้ย เขียดโม่ เขียดขาคำ คุละ 20,000 ป๊าดโธ่ สะบัดแพงแท้อีแม่เอ้ย <laughs> สะบัดแพงกะด้อกะเดี้ยแท้อีแม่ เป็นโลกะโล 70 บ่แม่เฒ่า
โล 80
โล 80 เขียดน้อยคือหลายแท้นี่เนาะ ไปเยืองบ่
ฮะ
เจ้าไปเยืองเองนะ
เขาก้าน
โอ้ย ไปเลย เต้นไปเลย
ก้านเลย เขามาส่งให้
เออ โลละ 80 70
ไปซื้อมา คือมาขาย
โลละ 20,000 พี่น้องเอ้ย
เอามาปลาคอ ให้มันฟงก่อน ปลาดุก เออ
ให้ก็เอาอะไรแม่เฒ่าเอ้ย
เป็นให้เนาะ
หวายมัดละ 10,000
ไว้ดอก เอากกอย่างนี้
หมากไข่เน่า
หมากไข่เน่า ห่วย เป็นอะไรหมากไข่เน่า
กินได้บ่เนาะ
เอ๊ะ เกิดมาบ่เคยได้ยินหมากไข่เน่า อันนี้ก็ยังบ่เคยเห็น
เอาว่าหมากไข่เน่า
เออ
อิหยังอันนั้นของป่าบ่เต็มเลย
ไก่ป่า
อิหยังอันนี้นะแม่เฒ่า
คือนางแดง
เออ เครือยานางแดง
ซื้อบ่อายเอ้ย
เอาไปเฮ็ดแนวใด
ต้มกิน
เออ มันดีหยัง
อยากดีจังเลย เขาอยู่ค่ำกับเขา
แม่อยู่กำอยู่ค่ำเลยต้มกิน
เออ เครือยานางแดง
ต้มกินน้ำฮ้อนนะ
แม่กำเนาะ อยู่กำ
แบบเฮาธรรมดานี่ก็ต้มกินก็ได้ แบบผู้มักกินน้ำต้มว่าซั่นน่ะไป
โดย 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 เฮาละบ่ฮู้
รู้จักเลย เราอยู่กำที่ของ
ผู้แดง
ปูหาไปขุด
20,000 ก็ได้แม่
เขียนกายนี่นะ
ก่อนเบ้าอะไร
เอาไม่นะ
เขาเจ้าอยากเบ้า
เอาไปซื้อเขียดบรรณไซมาขายโลละ 25
เขียดหน้าก็มีค่ะ
เครือยานางแดงลายเลยอยู่นี่เนาะ หากะฮู้
โอ้ยตอนคอยอยู่กันกับอีโผ
เอาในแม่ลายเขียดนี่เมื่อไว้กิน แม่คอยบ่อยู่เจ้าพอสิได้กินสักกระปูแดงนี่เด้เนี่ย ขายในได้กระปูแดงขายเป็นโลบ่ เออ โล30กระปูแดงพี่น้องเลย กระปูแดงโล30อยู่เซโนนะโลละ50เด้อพี่น้องเด้อครับบอกไว้ก่อนโลด แต่ว่าตลาดนั้นนาป่ง บ้านนาป่งซะบ่35อยู่นี่30นาม่วงเออโอ้ยเว้าไปเลยนาป่งนาม่วงนาม่วงขออภัย
บ่ใช่มักเออจะทางม่วง
ลงพิษลงหน้าลงหลังอยู่ บ้านนาม่วง มะตูมแห้งก็มีได้เลย มะกอกนะฮะเป็นแต่สะออนนี่ลี มะกะบก คลิปเนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ คลิปสุดท้ายเด้อบ่ได้ไปฮอดท่าแขกซ้ำ มาฮอดแต่นี้
ใจบ่ดี
ใจบ่ดีพี่น้องเอ้ย
เฝ้านั่นก็ไล่บ่แก เฝ้านั่นมันนักเฝ้านั่นก็ไล่บ่
ใจบ่ดีแล้วก็เลยมาฮอดแต่เท่านี้บ้านนั้นบึงหัวนา
มีปัญหา
มีปัญหาแม่ได้ปลาดุกนะขายแน่ใด
30
อันนี้30
อันนี้ 25,000 20,000
2 4 6 8 10โต20,000กินบ่ไรปลาขออะไร นะ มีแต่บ่อโลด อยากแต่ปลาคอใหญ่นะ
แพงโพด
มาผัดซื้ออะไรกุ้ง
ไข่ปู
อืม หน่วยใหญ่เนาะแม่ใหญ่เนาะ ขามหวานบ่นี่ไร
ฮะ ขามสม
เออ นึกว่าขามหวาน เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เลาะเหาะเบิดเลย
หมากอันหมากเตยนะ อย่างเนาะ อย่างขายเนาะ ฝากขาย
หมากเตยแห้งเขาเจ้าขายอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ขาย
ตอนน่ะหากันสนั่นหวั่นไหวอยู่
โอ้ย มาหาบ่มัก
ส่วนมากมันมีแต่คนมีเงินเขาเจ้าลงมาพี่น้องเอ้ย รถวีโก้ รีโว่ รถเก๋ง รถตู้ รถพิสังสารพัดแหละ คน
ส่วนว่าเฮาในรถ
รถจักรเฮาน่ะ ผู้จอดอยู่ผู้ จอดไปไกลๆ อันนี้ ส่วนมากเขาเจ้าเที่ยวทางไกลเลยพี่น้องเอ้ย ป้ายกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์พุ้นเด้
มาแต่เวียง
มาแต่เวียงส่วนมาก พุ้นแหละข้างหน้าพุ้นไปท่าแขกพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าจักหลักจักสิฮอดท่าแขกเนาะ พุ้นป้ายหลักกิโลมันอยู่พุ้น โอ้ อยู่ปากไกลๆ หนึ่งเลี้ยวบ่เห็น แต่ว่าไปบ่ฮอดมื้อนี้ ต้องขออภัยพี่น้องเอ้ย เกิดการผิดพลาดทางจิตใจหน่อยหนึ่งเนาะ เกิดการผิดพลาดทางจิตใจหน่อยหนึ่ง เพราะว่าทีแรกตั้งใจว่าสิไปฮอดพุ้น พอมันใจบ่ดีแล้วมันก็สิกลับเมือพี่น้องเอ้ย บาดนี้นะ มันก็สิกลับเมือแล้ว มันก็สิได้มาฮอดแต่แค่นี้ ตลาดบึงหัวนา ตั้งใจไว้ว่าสิไปพุ้น แต่พอมันมีปัญหาเนี่ยก็สิกลับเมือแล้วบาดนี้ บ่มีกระจิตกระใจสิไปเลย สรุปบ่ได้เอาติ
เอาหยัง
เข้าไปเบิ่งหยังซะ
เข้าไปเบิ่งมันบ่มี
ปะ เมือ
อันนี้ตะนางยังคือตัวดำๆ ตัวดำ
ตะนางหยังก็จะไปเบิ่งนะ ผ้าน่ะซื่อ
ๆ ผ้าหยัง
ผ้ากันแสงบ่แม่นติ ตัวดำๆ เนี่ย
กับตะนางขาว
อันนี้ตะนางลวดที่เฮาหาซื้อนะพี่น้องเอ้ย อยู่ตลาดบึงหัวนานี่บัดมี บัดอยู่เซโนบ่มีเนาะ แต่เด้อันนี้ตลาดน้อยๆ หนึ่งบัดมี ก็มาขายฮ้านเวียดคือกัน
คนละเมือง
เนาะ ฮ้านเวียดคือกัน บัดเขามาขาย ไป ย่าง
เอาของมา
เบิ่งได้ไปเลาะหาหอบที่จนให้น้องซื้อมาให้แต่ปากซองพุ้น
ขึ้นไปเอา เป็นมีแต่ปากซองเนาะ
ห้ามรถบรรทุกหนัก ขนเข้าเดินตลาดเด็ดขาด
ฮะ ยังก็
ห้ามรถบรรทุกหนักเข้าเดินตลาดว่าซั่น
เออ มันย่านตลาดมันยุบ
โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับมาเบิ่งมาชมสรุปได้ยังพี่น้อง ติดไม้ติดมือ บ่ได้ บ่ได้ยัง
บ่ได้หยังจักอย่างพี่น้องเอ้ย ของมันแพง
ของมันแพง
แพงเกิน
สู้ราคาบ่ได้
บ่มี สู้บ่ไหว
แต่ว่า
เศรษฐกิจบ่ดีช่วงนี้
<coughs> แต่ว่าของกินมันก็หลายอยู่
หลาย
ประเภทของกิน
หลายแล้วก็แพง
บ้านๆเฮาน่ะเนาะ
ปลาดุกปลาข่ออย่างนี้
หลายก็แพงไว้ให้เขาเจ้าคนมีเงินซื้อซะผู้ มีคนมีเงินแล้วจอดรถกันเต็มอยู่พุ่น
คนมีเงินเขาเจ้าบ่ได้ว่าแพงนะ เขาเจ้าซื้อโลดว่าแต่เจ้าอยาก
คนบ่มีเงินคือเฮานี่แหละแพง โอเค
พาไปซื้ออีกพุ่นแหละ เขียดโลละ25นี่ว่าคู่ละ3คู่ละ20,000เขียดบ่ฮอด20โอ้
<coughs> น้ำลาพาจากพี่น้องไปบ่หลายอย่าห่าง
กินบ่ไหวกินบ่ไหวกินบ่ลง
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับมาเบิ่งมาชมเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละไปแล้วสำบายดีสำบายดี
สบายดี